วันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการชงกาแฟหวานๆแบบไม่มีน้ำตาลมาให้ดูกันนะคะว่าวิธีการชงกาแฟแบบไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมีกาแฟ กาแฟดำนะคะแล้วก็จะมีนมนมสดนมจืดนะคะแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำตาลหล่อฮังก๊วยนะคะตราเบาๆของเราตัวนี้จะช่วยเพิ่มความหวานโดยไม่เพิ่มน้ำตาลในเลือดนะคะผู้ป่วยเบาหวาน คนที่น้ำตาลระดับน้ำตาลในเลือดสูงๆทานได้นะคะแล้วยังช่วยให้ลดอาการอยากขนมหวานอยากกินน้ำหวานหรือว่าอยากกินของหวานนั่นเองนะคะซึ่ง น้ำตาลหล่อฮังก๊วยของเราตัวนี้จะไม่ไปกระตุ้นอินซูลินนะคะคนที่เป็นเบาหวานจริงๆอพอใช้แล้วช่วงแรกๆจะรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะแล้วก็น้ำตาลจะค่อยๆลดนะคะเพราะว่า ตัวนี้มันไม่ไปเพิ่มน้ำตาลในเลือดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยเพราะว่า เป็นสารสกัดที่มาจากหล่อฮังก๊วยนะคะเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถทานได้อย่างสบายใจแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาลสะสมในเลือดอีกต่อไปนะคะ